นอนหลับฝันดีนะ อะไรจ๊ะ คุณครูมาเหรอ พี่ว่าอย่าเพิ่งไปกวนครูดีกว่า รู้สึกว่าวันนี้คุณครูไม่ค่อยสบายก็เลยลมไม่ค่อยดี นะ แล้วก็ถ้าแจ๋วมีอะไรต้องการอะไรก็กดกิ่งแล้วกัน นะจ๊ะ
คุณแจ๋วยังไม่หลับเหรอคะ <laughs> แล้วเจอกันพรุ่งนี้นะคะ ครูก็รักคุณแจ๋วมากค่ะ รักคุณแจ๋วคนเดียว นอนนะคะ
อุมา
คุณพรส
อุมา ทำไมเธอต้องแอบแอบซ่อนๆเหมือนเธอเป็นขโมย หรือว่าเธอทำผิดอะไรไว้
ฉันไม่ได้ทำผิดอะไรแล้วทำไมฉันต้องแอบด้วย หรือคุณพรสคิดว่า ฉันทำอะไรไม่ถูกต้องเหรอคะ
หลายวันมาเนี่ย ฉันไม่เข้าใจเธอเลย ฉันคิดว่าเรา อาจจะพูดกันรู้เรื่อง แต่พอเธอหายไข้ เธอก็เปลี่ยนไป
ทุกวัน เมื่อฉันเป็นท่านหญิงอุมารังสี ฉันก็ต้องไปจากเธอ
หรือว่ามันถึงเวลาแล้ว
ใช่ค่ะ มันคงจะถึงเวลาแล้ว
อุมา เราจะคุยกันบ้างไม่ได้เลยนะ
ฉันไม่มีอะไรจะคุยกับคุณละ ฉันขอตัวนะคะ
ฆาตกร จะเทียบอะไรกับดอกฟ้า แจ๋ว ครูของแจ๋วอะไม่สบายอีกแล้วใช่ไหม
นี่ครับโทรเลขครับ นายจักราตอบรับมาว่าให้คุณอุมาไปได้ทันทีเลยครับ
ขอบคุณค่ะ ฉันคงต้องไปพรุ่งนี้เลย
ทำไมไปกระทันหันจังล่ะคะ
ฉันอยากรีบไปให้เร็วที่สุดนะคะคุณนาฏ บางทีเราอาจจะต้องลากันตรงนี้เลยนะคะ
ฟังคำว่าลาแล้วใจหายจังนะคะ ขอให้เป็นลาที มิใช่ลาก่อนนะคะคุณอุมา
แล้วว่างๆพี่จะพาเธอไปเยี่ยมคุณอุมาที่ใต้
จริงนะคะพี่นุ
จริงสินะ เออ คุณอุมาครับ ไม่ทราบว่าคุณอุมาจะบอกเรื่องลาออกกับบ้านนั้นหรือยังครับ
ยังเลยค่ะ อาจจะเป็น เย็นนี้
เธอมีอะไรในใจ ฉันเคยบอกเธอแล้วใช่ไหมว่าสงสัยอะไรให้ถามฉัน อุมา เราจะพูดกันให้รู้เรื่องวันนี้
คุณประวิน คุณอยู่ที่นี่ใช่ไหมคะ ฉันไม่อาจอยู่หาคำตอบได้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับคุณก่อนฉันมา
อุมา
คุณเคารพ
อุมา สองสามวันเนี่ย เธอจงใจหลบหน้าหลบตาฉันนะ มีปัญหาอะไรที่ทำให้เธอไม่พอใจหรือเปล่า ฉันมีอะไรจะบอกเธอ
ฉันก็มีเรื่องจะบอกคุณเหมือนกันค่ะ
งั้นเธอบอกก่อนละกัน
ฉันขอลาออก
อุมา
รักเอ่ยรักชื่นช่ำความรักดำดื่มใจ รักเปี่ยมล้นในใจ สองดวง อิงแอบไอรักอุ่น